หน่วยที่ สิบหก จังหวัดของเรา เรื่องชื่อลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดนนทบุรี สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำมนต์นะคะ เด็กๆจ๋า สัปดาห์นี้เป็นหน่วยที่ สิบหก นะคะ หน่วยที่ สิบหก มีชื่อหน่วยว่าจังหวัดของเราค่ะ และในวันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสี่ เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่อง ชื่อลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องจังหวัดของเรา เด็กๆจ๋า เด็กๆทราบไหมคะว่าจังหวัดคืออะไร จังหวัดนะคะคือหน่วยงานการปกครองส่วนภูมิภาค ที่รวมเอาท้องถิ่นหลายๆอำเภอเข้ามารวมกันนะคะ แล้วก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นหัวหน้าการปกครองนะคะ จังหวัดของเราที่เด็กๆอยู่ ชื่อจังหวัดอะไรคะ จังหวัดนนทบุรีเก่งมากค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักชื่อที่ตั้งลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดนนทบุรีกันนะคะ เด็กๆจ๋าจังหวัดนนทบุรีของเรานะคะ มีทั้งหมด หก อำเภอนะคะ มีอำเภอเมือง อำเภอบางกรวย อำเภอบางใหญ่ อำเภอปากเกร็ด อำเภอบางบัวทอง และอำเภอไทรน้อยค่ะ ค่ะเด็กๆ ส่วนพื้นที่ในจังหวัดนนทบุรีของเรานะคะ เป็นพื้นที่ราบลุ่มติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จังหวัดนนทบุรีของเราอยู่ในภาคกลางของประเทศไทยค่ะ เด็กๆจ๋าลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยมีลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่างกันขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศดินน้ำและความอุดมสมบูรณ์นะคะ และส่วนท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูจะอธิบายใบงานสำหรับวันนี้ให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้นะคะ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพแผนที่จังหวัดนนทบุรีตามสีที่กำหนดให้นะคะ แต่ละอำเภอนะคะ สีจะแตกต่างกันนะคะ อำเภอไทรน้อย ระบายสีเขียวนะคะ อำเภอบางบัวทอง สีเหลือง อำเภอปากเกร็ด สีส้ม อำเภอบางใหญ่ สีชมพู อำเภอเมืองนนทบุรี สีม่วง และอำเภอบางกรวย สีน้ำเงินค่ะ เมื่อเด็กๆทำด้านบนเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาดูด้านล่างนะคะ เรามาทำด้านล่างกันต่อ คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนระบายสีภาพที่ใหญ่กว่านะคะ รูปทางซ้ายมือนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่ใหญ่กว่า ส่วนด้านขวามือ ให้เด็กๆระบายสีภาพที่เล็กกว่านะคะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานภาษาอังกฤษสำหรับวันนี้นะคะคำสั่งนะคะให้นักเรียนระบายสีรูปภาพทุเรียนนะคะ ให้สวยงามค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานภาษาจีนสำหรับวันนี้นะคะคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เติมชื่อสถานที่ในวงเล็บค่ะ เด็กๆสามารถดูคลิปวิดีโอการสอนของเหล่าซือได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเรื่องชื่อลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดนนทบุรีไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ